ไม้ที่ร้องในความเงียบ ผมชื่อวุฒิทำงานออกแบบตกแต่งภายใน แต่ใจจริงผมหลงใหลไม้มาก ไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูป แต่ไม้จริง ไม้เนื้อแข็ง ไม้เก่าที่มีเรื่องราวในเนื้อไม้ ผมเคยเดินทางไปไกลถึงภาคเหนือ เพื่อไปรับไม้เก่าที่รื้อจากวัดร้าง เป็นไม้แดงกับประดู่ แกะสลักลวดลายไว้บ้าง แต่ก็พอเกลาแต่งได้ใหม่ เจ้าของโรงไม้บอกว่า ไม้นี่ไม่ธรรมดา เคยอยู่ในศาลาเก่าร้างมานาน ถ้าคิดจะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ก็อย่าลืมจุดธูปบอกเขาด้วยนะ ผมหัวเราะ ในใจคิดว่าแค่เรื่องเล่าให้ดูขลัง ไม้ก็คือไม้ ผมสั่งทำโต๊ะทำงานจากไม้แผ่นนั้น ให้ช่างประกอบให้ที่สตูดิโอของผม เป็นโต๊ะไม้ยาว ผิวเรียบ มีรอยแตกลายงา ดูมีเสน่ห์แบบวินเทจ วันแรกที่ผมนั่งทำงานบนโต๊ะ มันดีมาก กลิ่นไม้จริงช่วยให้จิตนิ่ง ผมนั่งเขียนแบบจนดึก ห้องเงียบ มีแค่เสียงพัดลม แต่ตอนเที่ยงคืน ผมได้ยินเสียงเบาๆจากใต้โต๊ะ กรบ แกรบ แกรบ เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวใต้แผ่นไม้ ผมก้มมอง ไม่มีอะไร ลองเคาะโต๊ะ เงียบ คืนต่อมาผมนอนหลับที่สตูดิโอ ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงโต๊ะ เธอสวมชุดไทยเก่า ผมยาวถึงเอว มือเธอจับขอบโต๊ะ แล้วพูดกับผมว่า อย่าลืมบอกฉัน ก่อนจะตัดฉันให้เหลือแค่แผ่นเดียว ผมสะดุ้งตื่น โต๊ะอยู่ที่เดิม แต่มีรอยเล็บข่วนบนขาโต๊ะฝั่งขวา ทั้งที่ผมอยู่คนเดียวในห้อง ผมเริ่มรู้สึกว่า ตอนผมนั่งทำงานนานๆ จะเหมือนมีแรงสั่นเบาๆใต้ฝ่ามือ เหมือนโต๊ะหายใจช้าๆใต้เนื้อไม้ เสียงกรอบแกรบยังคงมี และบางครั้งเสียงนั้นจะกลายเป็นเสียงกระซิบแผ่วๆ มองฉันหน่อย ผมลองสืบประวัติศาลาเก่าที่ไม้ชิ้นนั้นมาจาก พบว่ามีเรื่องเล่าว่าเคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกนำตัวไปกักไว้ในศาลานั้น เพราะถูกกล่าวหาว่ามีคุณไสย เธอไม่ได้ออกมาอีกเลย ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย มีเพียงแค่คำพูดว่า เธอหายไปกับศาลา หลังศาลาถูกปล่อยทิ้ง ก็มีคนฝันถึงผู้หญิงนั่งเงียบๆอยู่บนแผ่นไม้ตรงกลาง ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ผมเอาโต๊ะไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ ไม่กล้าใช้ต่อ แต่เสียงมันยังตามมา บางคืนผมยังได้ยินเสียงโต๊ะสั่น แม้ผมจะไม่ได้อยู่ใกล้มันเลย และทุกวันพระ ผมจะฝันถึงผู้หญิงคนนั้นนั่งนิ่งอยู่ในเงามืด และเธอพูดประโยคเดิม อย่าลืมบอกฉัน ก่อนจะเปลี่ยนฉันให้เป็นอะไรใหม่ ผมไม่รู้ว่าเธอยังอยู่ในโต๊ะ หรือเธออยู่ในไม้ทุกแผ่นที่มีใครยอมฟัง แค่จำไว้ว่า ไม้เก่าไม่เคยลืมเสียงของคนที่เคยนั่งอยู่กับมัน